ทีนี้เรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งครับจากโจทย์ที่เราตั้งกันไว้เป็นรูปเรือเบี้ยเทียม เรือเบี้ยเทียมนะครับ รูปอยู่ในลักษณะนี้ คำถามก็เหมือนเดิมครับ ขาวเดินก่อนเนี่ยจะทำการลุกจนได้เร็วที่สุดกี่ทีเดิน ในขณะที่ฝ่ายดำ ก็ต้อง หนีดีที่สุดด้วย คือพยายามเดินให้ได้หลายทีนะครับในขณะที่เราหนี ส่วนในขณะที่ฝ่ายขาวได้ไล่เนี่ย เดินให้ดีที่สุด จะจนได้เร็วที่สุดยังไง เหมือนเดิมครับก็จะมีหลายๆท่านมาเดินในลักษณะที่ว่า บางท่านก็จะได้4ทีจน5ทีจนหรือไปต่างๆนานาหรือบางท่านอาจจะคิดไม่ออก หรือบางท่านมีคิดออกแล้วถูกต้องด้วยเรามาดูกันครับว่าแนวทางนั้นเป็นอย่างไร รูปนี้นะครับถูกต้องที่สุดเนี่ยก็คือ3ทีไล่2ทีหนีครับ เริ่มที่ฝ่ายขาวเดินก่อน ขาว เลือกที่จะเดิน เรือ ยอหญิง3มายอหญิง1ลุกครับ แต่ขอแทรกนิดนึงนะครับเบี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นเบี้ยหงายทั้ง2ตัวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่บ้านข้างบ้านนี่เลี้ยงไก่กันเยอะครับเสียงดังไปหน่อย กลับมาที่หมากรุกต่อ เรือยอหญิง3ลุกที่ยอหญิง1เราจะเห็นได้ว่าขุนดำไม่สามารถขยับได้ เป็นแต้มบังคับให้ดำเนี่ยต้องเดินเรือจากชอชิง2เนี่ย มาปิดตาลุกเท่านั้น ทีนี้ตาที่2เราดูครับว่าขาวควรจะเดินอะไรดีซึ่งแต้มนี้หลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับ สำหรับนักหกมือใหม่หรือนักหกที่เล่นๆสนุกสนาน อาจจะไม่ได้มองเห็นแต้มนี้ครับ แต้มนี้ครับขาวเลือกที่จะเดินเบี้ยหงาย จากชอชิง3มาที่จอจาน2เพื่อ ในลักษณะนี้เราจะเห็นได้ว่าขุนดำเนี่ยอยู่ในตาอับใช่ไหมครับถ้าเราไม่มี2ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าขุนดำไม่สามารถขยับได้ในตาต่อไป แต่ทีนี้เนี่ยในเกมเนี่ย ยังมีเรือดำอยู่ <coughs> ทีที่2ของดำเดินอะไรครับ ก็มีให้เลือกเล่นอยู่2ช้อยคือ มากิน เรือดำจากชอชิง1มากินยอหญิง1หรือไม่กินเดินจากชอชิง1มาชอช้าง1ซึ่งไม่ว่าจะเดินในตาไหนเนี่ยทีที่2ของฝ่ายดำเนี่ย ตาต่อไปทีที่3ของฝ่ายขาวก็จะต้องเดินเบี้ยตัวนี้มาลุกจน ลองดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ทีที่2ของฝ่ายดำเลือกที่จะกินเรือ แต้มนี้บางทีคิดฝ่ายดำอาจจะคิดว่าเอ้ยฝ่ายขาวเผลอหรือเปล่า มาลุกแล้วเนี่ย ไม่ยอมหนีมาเดินหนีทำไม กินเรือขาวซะเลย แต่ขาวมีแต้มนี้ครับก็คือเดินเบี้ยจากคอควาย3มาลุกจนที่งองู2สวยงามมากครับแต้มนี้ ทีนี้ถ้าเราไม่กิน เอาใหม่นะครับย้อนไปที่ตำแหน่งตั้งต้นใหม่ ตาแรกขาวเดิน ดำเดินปิด ตาที่2เบี้ยหงายไปขัดอาบ ถ้าไม่กิน ขยับมานี้ไม่กินบ้าง ทีนี้ฝ่ายขาวก็เหมือนเดิมครับสามารถที่จะเดินเบี้ยหงายตัวเนี้ย มาลุกจนก็ได้ หรือ จะเอาเรือขาวตัวเนี้ย กินลุกจนก็ได้เหมือนกัน นะครับพอจะเห็นแนวทางแล้วใช่ไหมครับ ครับสรุปแล้วรูปนี้ก็คือ2ทีหนี3ทีไล่นั่นเอง โดยที่หมากขาวเนี่ย เดินอย่างที่ให้เห็นแบบเมื่อสักครู่นี้แล้ว ก็มีบางท่านนะครับเดินแบบนี้ครับ บางท่านเนี่ยเลือกที่จะเดิน แบบนี้ มาลุกก่อน แล้วก็มากินเรือเอาเรือไปกินแล้วก็จะโดนลุกจนแบบนี้ ซึ่งแบบนี้เนี่ยไม่ดีแน่ครับในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ามาลุก เนี่ยเห็นไหมครับทีที่หนึ่งมาลุก ฝ่ายดำเนี่ยสามารถที่จะปิ้นออกมาที่งองูสองได้ เพราะถ้ามาที่ยอหญิงชอชิงหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ดีอีกจะโดนลุกในทีต่อไปจน สามารถที่จะปิ้นไปที่งองูหนึ่งได้ ถึงแม้ฝ่ายขาวจะได้กินเรือ ก็ยังเดินกันอีกได้อีกหลายทีซึ่งมันจะ ฝ่ายขาวเนี่ยจะทำการลุกจนใน3ทีไม่ได้เท่านั้นเอง แต่รูปที่ดีที่สุดกับตำแหน่งที่ดีที่สุดที่เฉลยไว้เนี่ยเรือต้องลุก แล้วมาปิด แล้วก็ขัดอับ อนาคตซ้ำด้วยเบี้ยตัวนี้ ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับรูปแบบเกมต่อไป ขอบคุณครับ